จะมาทำแซนด์วิชร้อนกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือ อันนี้เลยสำคัญ ถ้าไม่มีก็ทำแซนด์วิชร้อนไม่ได้ เป็น เตาอบแซนด์วิชร้อนนะครับแบบนี้แบบนี้แล้วก็ ขนมปัง ฟาร์มเฮาส์ตัดขอบอย่างดี อ่ะมีอะไรอีก อันนี้เป็นแฮม หมูแฮมคลาสสิก แล้วก็มีชีสด้วย อันนี้อะไรมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ มาการีนเนยมาการีนนะครับไข่สักสองฟอง อันนี้เขียนเตรียมไว้ก่อน โอเค ทีนี้ เราจะมาเริ่มทำกัน นี่ดีกว่า เดี๋ยวจะทำ แล้วชุบ แค่นี้ก่อนค่อยทำสองครั้ง แฮมนี่ก็จะใช้สองแผ่นสำหรับเตาเนี้ยมันจะทำได้สองได้สองอันพอดี ปังขนมปังก็จะใช้ทั้งหมดสี่แผ่นนะ ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยว เราต้องเนย ไม่ถ่ายหน้ากุ๊กเลย อู้ ขนมปังให้แบบ มันฉีกยากนะต้องตัดนะ จะปิดก่อนไหม ถ่ายเฉพาะด้านใน แล้วก็ แล้วก็ใส่ชีสไป ทำชิ้นเล็กไปละ ชิ้นใหญ่ไป โอเค โอเคทีนี้เราก็มาใส่เตา โอเค ทีนี้ก็รอให้ไฟตรงสีเขียวนี่มันขึ้นมา ก็จะได้แล้ว ก็น่าจะรอประมาณสักสิบนาที กันว่ามันสุกหรือยังนะครับ วันนี้น่าจะได้ละ โอ้ ติดหรือเปล่าเนี่ย โอเคได้แล้ว เดี๋ยวค่อยๆแทรกขึ้น ชีสละลายนะนะ ได้ละชุด